กำลังเรียนรู้วิธีเป็นอยู่แบบไม่มีเธอ เจ็บจนใจเซ่อเมื่อรู้ว่าเธอค้นเจอคนใหม่ ผู้ชายแสนดีให้สิ่งที่พี่ให้เธอไม่ได้ ชีวิตเธอคงสุขสบาย ถ้าได้คนดีอย่างเขาเคียงข้าง จะเข้าไปฟังหรือว่ายอมห่างจากเธอโดยดี รักมาถึงที่ต้องตัดสินใจเลือกทำสักอย่าง ฉุดเธอให้ทนกับรักจนจนอดบ้างหิวบ้าง หรือส่งเธอไปสมหวัง ทบทวนกี่ครั้งก็ยังคิดหนัก ความรู้สึก ตอนนี้คือทรมาน คนเคยคบกันต้องจบจากกันมันแสนลำบาก เหมือนถูกบังคับ ให้เซ็นรับคำว่าอกหัก เพราะใจไม่เคยไม่รัก หากต้องพลัดพรากจะทำอย่างไร มันเจ็บแค่ไหนที่ต้องหายใจผ่านความผิดหวัง จะนอนหรือนั่งก็ถูกความหลังตามราวีใจ อย่าโกรธกันนะ หากไม่ได้มาบอกลาไกลๆ ยอมจบด้วยการหายไป คือสิ่งสุดท้ายให้ทำเพื่อเธอ
โอเคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ เรียกว่าเหมือนไม่มีอะไร แต่ทว่าโอ้โหนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยใส่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาดูกันคันนี้เป็นford นะครับ 4 ประตูเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ Ford อันนี้ลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ โจทย์ ก็คือการฟังแบบ ในรถด้วยเพราะแบบ 100% แล้วก็นอกรถเพราะแบบ 100% นะครับ ไม่อยากแบบกึ่งๆนะครับ ทีนี้ ก็เลย นะครับ มีลำโพงเนี่ยเรียกว่าหลายหน้าตัดนะครับ เพราะว่าลำโพงแต่ละตัวเนี่ย ทำงานกันคนละแบบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าลำโพงตอนนี้ที่เราฟังเป็น memory นอกรถนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเลยเนี่ยลำโพงก็จะมีแหลม1ดอกแหลมดอกที่2กลางดอกที่3กลางดอกที่4ทั้งหมดบานประตูต้องมีทั้งหมด4ดอกนะครับ เวลาที่ฟังนอกรถเนี่ยจะประกอบไปด้วยเสียงแหลมทั้งหมดเลย แล้วก็กลางทั้งหมดเลยก็คือฟังนอกรถ เวลาที่เราฟังในรถเนี่ยจะชุดนี้ดอกนี้แล้วก็ดอกเนี้ยจะถูกปิด off แล้วจะฟังเฉพาะชุดนี้อย่างเดียวในรถ ในรูปแบบการฟังแบบ SQ SQ ก็คือการฟังแบบในรถ แล้วก็คันนี้ก็เป็น SQL ด้วยนะครับ เป็น SQL ด้วย
ด้วยการหา
ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองไล่ดูกันเลยนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วมันพิเศษยังไงบ้างนะครับ ก็โอเค แล้วเริ่มต้นเลยนะครับ ก็เสียงแหลมตัวนี้นะครับ เป็นของ Ground Zero เป็นแหลมชนิด soft dome นะครับ ก็จะฟังแบบ soft ละมุนละมุนรายละเอียดฟังดีๆ ตัวนี้สามารถฟังในรถและก็นอกรถได้นะครับ แล้วก็เสียงกลางตัวนี้นะครับ เป็นของ Ground Zero นะครับ ก็จะเป็นเสียงกลาง นะครับ ที่สามารถฟังในรถได้แล้วก็นอกรถได้นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ
แบบไม่มี
ก็จะเป็นแหลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแหลมจาน 4 นิ้วและโดยปกติของแหลมจาน 4 นิ้วเลยเนี่ย ก็จะออกแบบสำหรับการฟังค่อนข้างที่จะมี dB ค่อนข้างดังอยู่แล้วนะครับ ก็จะฟังนอกรถเนี่ย ได้ดีเยี่ยมนะครับ แต่ฟังในรถเนี่ยจะสู้ตัวนู้นไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็เอามาเสริมการฟังนอกรถ แล้วก็เสียงกลางตัวนี้เป็น phase plug นะครับของ Rockford Fosgate นะครับ ก็จะเป็นกลางชนิด ที่เป็นกลางสูงขึ้นมาหน่อย นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการฟังกลางแจ้งได้ดี แต่ลูกค้าบอกว่า ไม่อยากได้ เสียงกลางที่ มีความจัดจ้านมากจนเกินไป อยากได้เสียงกลางที่พุ่งพุ่งกำลังดี นะครับ ซึ่งก็เลยเลือกเป็นของ Rockford Fosgate นะครับ ทีนี้เราจัดระบบไว้ก็เป็นตัวนี้จะเป็น 4 ย่านความถี่นะครับ ก็จะเป็น low low mid high แล้วก็ super high นะครับ นะค่อนข้างเยอะไหม แล้วก็ sub bass นะครับ เป็นของเห็นแบบ เบสแรงๆแบบนี้ตู้ไม่ใหญ่แค่นี้นะครับ โอ้โห อะไรกันนี้นะครับ มันผิดกฎไปหมดเลยนะ ปกติแล้วเสียงที่ดัง ๆ มันจะต้องตู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอนะครับ อันนี้ตู้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็สามารถปิดซ่อนได้ เป็นตู้ของสำนัก Ks Sound นะครับ แล้วก็ นะครับ ดอก sub นะครับ เป็น 12 นิ้ว Rockford นะครับ เดี๋ยวเราลองปิดเบาะให้ดู นะครับ ปิดเบาะไปแล้วเบาะเนี่ยไม่นูนนะครับ ยังอยู่สภาพเดิมแม่เหล็กไม่ดันเบาะเพราะว่าแม่เหล็กอยู่ข้างใน นะครับ เบาะไม่ต้องขยับนะครับ อยู่ที่เดิมเลย นะครับ อันนี้เป็นสูตรพิเศษของทาง KS เลย แล้วก็ Power Amp ขับกลางอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็น DS8 Power Amp ขับ sub bass ตัวนี้ครับ เป็นของ x a r 1500.1 แล้วก็ ตัวนี้เป็น Capa ตัวนี้เป็น Power Amp x a r ขับแหลม ตัวนี้เป็นDSP นะครับ ปรับจูนในระบบของ DSP นะครับ จะให้การปรับจูนที่เรียกว่ามีรายละเอียดสูงที่สุดนะครับ ในเรื่องของการปรับจูนเครื่องเสียงรถยนต์ คันนี้นะครับ ถ้าใครได้ฟังก็ผมเชื่อว่าจะต้องชอบแน่นอนนะครับ ใช้เสียงเป็นต้นแบบนะครับสำหรับเสียงที่ดีนะครับ ได้เลย นะครับ งานติดตั้งโคตรเนี้ยบเลยนะครับ สนใจใครใช้รถรุ่นนี้นะครับ เราเชี่ยวชาญให้เราดูแลดีกว่านะครับ ทำที่ไหนก็ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับทำร้านที่เชี่ยวชาญกว่าได้ผลที่แม่นยำกว่านะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ